เจริญพรน้องตัวนั่นโยมเมื่อนี้กะยามเช้าๆกะถือเป็นมือวันสิ้นเนาะก็จะได้พากันไปตักบาตรนี่แหละเราก็ได้เต็มบาตรเนาะอ่ะสบายดีพ่อไม่ออกเลยทุกคนเนาะอันนี้ก็คือว่าสิได้ไปกับสามเณรน้อยแล้วก็ไปกับนายท่านเนาะอ่าแต่ตอนนี้ก็พ้นก็กำลังกำลังสิได้ตกกันเนาะปกแป๊กปกแป๊กมาแล้วพ่อไม่ออกเดี๋ยวสิไปให้เบิ่งภาพบรรยากาศนำกันเนาะว่าสิเป็นแบบเลยว่าสิพ้นตกห่ำบ่มื้อนี้หรือว่านั่นเลยเพราะว่าอยู่ทางพี่กับอากาศน่ะเปลี่ยนแปลงเนาะ Jobang กะหากะได้มาทักทายพ่อแม่ออกเพราะว่าแต่เก้าก็มีแต่เอาวิดีโอมาบันทึกแล้วก็มาเอาลงไว้แล้วก็ได้เอาเอาลงแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันศีลนั่นแหละก็สิได้เอาลงให้เบิ่งอีแล้วก็สิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนี่เนาะพ่อแม่ออกก็ไปติดตามรับชมกันเป็นแล้วเจ้าของคือมาเงาแทนเฮ็ดเซเว่อยู่ <laughs> ฮะโอ้ยเนาะมื้อนี้ถือว่าอากาศมันก็เปลี่ยนแปลงอะนะก็มีสุค่อยสบายเนาะเจ้าน้อยเฮาก็ได้อ่าเดี๋ยวเฮาสิไปเอาภาพบรรยากาศให้เบิ่งนำกัน
มีฝนลงกระดกกระดอธรรมดามยามนี้ยามนั้นฝนบ่ทันลงธรรมดาตกหำแต่นึงย้อนออกนำมันก็
บ่ เขาน้อยสิมอบสิมอบให้เพิ่นได้ไดเออมอบโลดถ้าสิเข้าไปอยู่บ่เออนะคันมอบเป้ารถนะมันก็หนักเด้อว่าค่อยตบมึงเงินจนเฟซบุ๊กกับทีเด้อมอบกันเด้อ
ตอนเช้าๆเนาะแม่ออกกำลังมาเตรียมจะได้ไหว้พระรับศีลในบัดนี้ก็ได้กำลังแต่งพระเข้าพระน้ำอยู่เนาะพ่อแม่ออกอยู่ที่วัดเก่านะมื้อนี้ก็ได้
ทางตัวหนึ่งตักไปใส่ทางปีเยอะนะ
ยามเช้าๆเนาะเพราะว่าพ่อแม่ออกเพิ่นกะได้ได้ลงมาแล้วเนาะพ่อแม่ออกแล้วก็เจ้าบ้างกันเลยมาเอาภาพบรรยากาศทางด้านนอกเลยเนาะมื้อนี้กะครึ้มพ้นนั่นแหละเช้านี้กะตอนใกล้สิมากะฝนก็ตกเออตอนนี้ก็เช้าแล้วฝนก็เลยเอออันนี้แม่นมุมทางด้านนอกพ่อแม่ออกแล้วก็จะมีทางข้างในกันอีเนาะอ่าข้างในก็กำลังแล้วก็ Jobang ก็สิเบิ่งภาพบรรยากาศตอนตักบาตรตอนได้พระรับศีลแม่นเพิ่นนำกันเนาะจนว่าจบพิธีแหละพ่อแม่ออกอ่าก็มาเบิ่งนำกันเด้ออย่าพาวันเลื่อนผ่านเนาะก็อุตส่าห์เบิ่งคลิปนี้เพื่อจบเนาะพ่อแม่ออกก็ถือว่าชั่วโมงอะยังไม่ทันได้ผ่านนะนะก็ซอยๆ Jobang หน่อยเด้อเบิ่งคลิปวิดีโอนี้เนาะวัดเก่าบ้านตะแล้วตักบาตรวันศีลสิบห้าค่ำเนาะก็เป็นมื้อสั้นวันดีเนาะพ่อแม่ออกเออวันที่หนึ่งเดือนสี่เนาะก็มื้อสิบห้าค่ำมื้อนี้ก็ฝนตกในตอนนี้ก็นะอยู่ทางนอกนี่ถือว่าฝนตกเนาะอ่า
แหงนี่เนาะ
ทาง โจเฮาก็ได้มาเขาข่าวว่าฝนตกบ่พ่อใหญ่มื้อนี้หรือว่าแนวเหรอพายุเฮาอีบ่
เออเข้าเลย
เออผู้ที่เกี่ยวข้าวนาแล้งเฮ็ดอะไรเนาะแข่งฝนแล้วเนาะ
โจ๊ะอีกแล้ว
ขันเกลียวแล้วแม่งแข่งพ้นเลยแล้วเนาะ
อืม
เอาสามเณรจออันนี้ไปเกี่ยวเนาะสุดท้าย ฮะ
เนาะ
ไปว่าไปลินทง
มันมันแดดก่อน
อ่า สันเข้าทงแล้วเนาะ
อืม
เจ้าก็เฮ็ดนาแรงหรอวะ
เฮ็ด
พอดีพอดี
ยังมีสุก
อะไรยังมีสุกอยู่เลย
ของไม่ออกกระตุ้นนะเกี่ยวแล้ว
เออ อันนี้แล้วมันแดดเนาะ
เนาะก็อยู่นำกันนั่นแหละ
เออโอ้มันแดดนี่เนาะสันเข้าทง
ตโล อายัมปะตันตาธรรมัสสะนะตโลยปะตันตา
อันนี้ก็
สุนันตุพุทโธเมเทวาเทวาเทวดาเจ้าทั้งหลาย
สามเณรจร กำลัง อัดคลิปวิดีโอเนาะ
หายมีภมาเทวดามีสังฆเทวดาสังฆเทวดาวิสุทธิเทวดาเจ้าทั้งหลาย
เป็นก็ ไปถ่าย ตอนที่แม่ออกกำลังไหว้พระรับศีล
อันสถิตอยู่ในโลกาทั้งปวงมีพรหมสิบาน
เพิ่นก็กำลัง ไปพระรับศีล
ข่าวจตุโลกบาลทั้งสี่นางอธรณีวิสุทธิคุณดา และอนุโมทนาทานผู้ขาทั้งหลายโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ พุทธังภะคะวะตังอะภิวา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา สาวก ตาธัมโม ธัมมังนามัส
สบายดีมื้อนี้ก็สามเณรจรมาตักบาตร หลังจาก สามเณรจรไป เบิ่ง บรรยากาศให้เบิ่งแล้วก็ ให้มันสามเณรจรก็มานั่ง
มากับเพิ่นในทางข้าง ยิ้มงามเนาะ
เจอคม
เออมันยิ้มงามเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังมัน ถือศีล
สินไม่ออก
อืม
ติพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ โก ทุติยัมปิตติยัมปิอิมังวิรูปะตังโหทานังทานาปะตังมาลาภุปังสุปาปิตัง สลามุหังปะโก สาธุสาธุ หายมีพระเจ้าภาพออกตนญาติโยมพร้อมทั้งกลุ่มพี่น้องที่อยู่ใก
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สรณังคัจฉามิธัมมัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธาติสวาก อุสุปฏิปันโนภะคะวะโตลิสายุขัง กัมมพิโยสิตาสาภาลติ
ปะทะกินังปะทะกินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทะกินาปะทะกินานิกตวานาลพันธติ ปะทะกิเน
หลังจากที่ว่าได้เสื้อบาทแล้วเพิ่นก็ มาเขียนต้นเนาะ ก็มีแต่ขั้นตอนต่อไปนี่ก็ จะได้ คารวะแล้วก็หยาดน้ำหั่นแหละกะเหย่หั่นแหละพอกะเหย่แล้วก็หยาดน้ำ ก็สิเป็นอันว่าจบพิธีเนาะ แล้วคนญาติโยมก็ เพิ่นก็เตรียมคารวะแล้วในขณะนี้ก็ได้
ธัมเมกุกมังปะกตังมยยาธัมโมปฏิคันนาตัวจะยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวัฏธัมเม
สัพพิติโย วิวาสันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวันภวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัญจานิโนจัตตาโล ทันติอายุวันโนสุขังอนาลปิจาภุมะมาลาจา เนาะผมไม่ออกตอนนี้ก็ Jobang ก็สิได้จบคลิปวิดีโอไว้ส่ำนี้เนาะ ขอบคุณขอบเจอพ่อแม่ออกที่ติดตามรับชมเบิ่งคลิปวิดีโอของ Jobang นี้แต่ต้นจนจบเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าถวายสังฆทานยามเช้าวันศีลเนาะก็ Jobang ก็ มาก็ ส่ำนี้ก็สมควรแก่เวลาเนาะพ่อแม่ออกก็ขอบคุณขอบเจอให้อยู่ดีมีแรงทุกคนทุกท่าน Jobang ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงแล้วก็สิได้เฮ็ดคลิปเอามาให้พ่อแม่ออกได้เบิ่งกันเนาะขอขอบคุณขอบเจอหลายๆเจริญพร